สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Art Tarot Diary นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านพลังงานให้กับคนวันพฤหัสนะคะ เป็นการเช็คดวงประจำสัปดาห์นะคะ ว่า 7 วันต่อจากนี้ของคุณจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะไพ่อยากจะบอกอะไรหรือแนะนำอะไรให้กับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตดูไพ่ให้กับคนวันพฤหัสนะคะ เป็นการอ่านไพ่พลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้าง หรือว่าไม่ตรงบ้าง หรือว่าไม่ตรงเลยนะคะ อยากให้ฟังเป็นแนวทางนะคะ หากฟังแล้วนะคะ มีเค้าโครงว่าใกล้เคียงก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นพลังงานของคุณนะ ถ้าไม่ใช่ไม่ตรงขอให้คุณฟังเป็นเรื่องเล่าไปนะคะ ไม่ต้องเก็บไปเครียดไปคิดเยอะนะ ทำสมาธินะคะใบแรกนะคะ คุณได้9เหรียญเลยนะ 9เหรียญคือคนที่มีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์ พรั่งพร้อมอยู่ในพื้นที่ตัวเองนะคะ ไม่ขาดเหลืออะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นการเงินหรือว่าความรู้สึกนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาให้คุณทำมากมายเลยนะ แต่ว่าโดดเด่นในเรื่องของคนที่เป็นลักษณะของผู้หญิงโสดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของผู้หญิงผู้ชายก็ตามนะเป็นความรู้สึกเหมือนแบบพึงพอใจอยู่กับตัวเองอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง หรือว่ามุ่งมั่นตั้งใจในกับงานหรือบางสิ่งบางอย่างของตัวเองอยู่ก็เป็นได้นะคะ ในช่วงเวลานี้นะ ขอดูต่อ คุณได้8เหรียญนะคะ เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาการงานของตัวเองแบบก้าวหน้านะโฟกัสในเรื่องของการเงินมากๆ แล้วก็การสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองมากๆเลยนะคะ ไพ่ธาตุดินของคุณออกมาทั้ง2ใบด้วยกันเลยนะ เป็นช่วงระหว่างความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็พัฒนาตัวเองไปอย่างต่อเนื่องเลย แล้วก็คุณอาจจะได้ทำงานในลักษณะที่เป็นงานที่คุณถนัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะ งานหลากหลายอาชีพมากเลยเนาะแต่ว่ามันเป็นงานที่คุณทำแล้วเป็นงานที่คุณถนัดนะคะ งานฝีมือ ออกแบบดีไซน์ โดดเด่นมากๆในลักษณะของคนที่มีฝีมือเฉพาะด้านนะคะ ไพ่8เหรียญนะ คุณเป็นคนเก่งมุ่งมั่นในเรื่องของการเงินสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองมาก ในช่วงเวลานี้นะคะ มาดูกันต่อ ได้ Chariot นะคะ Chariot ก็คือช่วงเวลาของการที่ต้องเดินทางนะ เดินทางไกลบางคนไป เดินทางไปดูงาน ต่างอำเภอ ต่างจังหวัด งานที่ต้องออกเดินทางติดต่อประสานงานเกี่ยวกับรถรายานพาหนะก็ได้นะคะ แล้วก็บางคนเนี่ย ไปไกลถึงต่างประเทศเลยนะคะนะ Chariot คือความแตกต่างการเดินทางไกลไปต่างประเทศเลยก็เป็นได้ ซึ่งบางคนบางท่านเนี่ย อาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับคนธาตุดินแล้วก็โดดเด่นมาเลยคือชาวกรกฎนะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย ก็เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือน มีเกณฑ์ในเรื่องของเดินทาง และก็มีความแตกต่างกันบางคนได้พูดคุยกับคนไกล คนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ไกลไปจนถึงต่างชาติไปเลยก็ได้นะ ขอดูต่อนะคะ คุณได้1เหรียญนะคะ ไพ่โชคดีโชคลาภมาเลยนะ 1เหรียญคือโอกาสในเรื่องของการเงิน การลงทุน การได้รับผลตอบแทนบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเม็ดเงินนะคะ เป็นพลังงานของความโชคดีในเรื่องของการเงินนะ บางคนได้เงินที่เกี่ยวกับเงินปันผล เงินตกเบิก หรือว่า โชคดีโชคลาภ หากคุณเป็นคนที่เล่นหุ้นเล่นหวยก็มีโอกาสที่จะ ดวงดีนะคะ ในช่วงเวลานี้1เหรียญเลยนะ โอกาสดีๆเลยนะคะ บางคนก็ได้โอกาสดีๆในเรื่องของการเงิน การงาน นะคะ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่เกี่ยวกับความมั่นคงนะขออีกหนึ่งใบ Page of Swords ค่ะ คือเป็นกรณีของบางคนที่จะต้องมีประเด็นในเรื่องของการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่ต้องแก้ไขปรับปรุงบางอย่างนะ คือการที่ต้องตัดสินใจพลังงานยังมีความเป็นเด็ก นะคะ ไพ่ใบนี้เกี่ยวกับคนที่ พลังงานของความเป็นเด็กคือคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองบางทีบางครั้งเนาะ แต่ก็เป็นเด็กที่ฉลาดนะคะ เป็นพลังงานของการตัดสินใจนะ แล้วก็ ไม่ค่อยจะไว้ใจใคร ใช่ เขาไม่ค่อยไว้ใจใครนะคะ คือพยายามครุ่นคิดอยู่แต่จริงจังจริงใจมากๆ รักเพื่อนรักพี่น้องมากๆเลยนะ พลังงานของดาบนะคะ พูดจาไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะ แล้วก็ ค่อนข้างดื้อด้วยนะคะ พลังงานที่โดดเด่นออกมาเลยของคุณนะ Chariot นะคะ Chariot ก็เป็นคนที่รักบ้านรักครอบครัวนะ แล้วก็บู๊บู๊ลุยๆหน่อยนะคะ แล้วก็ ไพ่ใบนี้ออกมาเตือนคุณนะ หากมีประเด็นในเรื่องของการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างขอให้คุณ คิดทบทวนดีๆนะคะ แล้วก็อย่าตัดสินใจเหมือนเด็กนะ เพราะว่าเด็กคนนี้เขาค่อนข้างดื้อเอาแต่ใจตัวเองเหมือนกันนะคะ หรืออาจจะเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารของคุณก็ได้ที่เป็นในลักษณะของ Page of Swords เด็กดื้อเอาแต่ใจอะไรแบบนี้หรือเกี่ยวข้องกับลูกน้องบริวารใต้สังกัดอานัตของคุณก็ได้ นะ ขอดูใต้สำรับนะคะ พลังงานใต้สำรับของคุณได้5เหรียญนะ เป็นความเหน็ดเหนื่อยเกิดขึ้นนะคะ สัปดาห์นี้ของคุณนะ เรามองว่าคุณทำงานเหนื่อยหนัก แล้วมันมีความรู้สึกเหนื่อยนะคะ อ่อนล้าร่างกายนะ บางคนให้ระมัดระวังสุขภาพตัวเองด้วยนะ อาจจะแบบ รู้สึกทำงานเหนื่อย เหนื่อยล้ามากนะคะ เป็นพลังงานของ อาจจะรู้สึกเจ็บป่วยไม่สบายเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นไปได้นะ บางคน แล้วก็บางคนบางท่านอาจจะมีคนนะคะ ในลักษณะนี้มาขอความช่วยเหลือจากคุณในเรื่องของการเงินก็ได้ บางคนคุณเป็นคนมีเงินนะ แล้วก็มีคนมาขอความช่วยเหลือ ขอหยิบยืมเงินจากคุณก็เป็นได้ในช่วงเวลานี้นะคะ เพราะว่าของคุณเป็นทั้ง9เหรียญ8เหรียญแล้วก็1เหรียญด้วย1เหรียญคือโชคดีโชคลาภโอกาสในเรื่องของการเงินนะ เงินที่คุณได้มานะ มันมาจากการที่คุณทำงานลงทุนลงแรงไปนะคะนะ ในช่วงสัปดาห์นี้ของคุณโดดเด่นในเรื่องของพลังงานธาตุดิน การเงิน ความมุ่งมั่นในเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทาง มี พลังงานของธาตุดิน1เหรียญนี่โชคดีนะ มีโอกาสในเรื่องของเงินฟุกๆเข้ามาเลยนะคะ แล้วก็5เหรียญความเหนื่อยล้าจากการทำงาน อาจจะเกี่ยวกับการเดินทางไปทำงานแล้วทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็ อาจจะเป็นคนในลักษณะที่ เขามาขอความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินจากคุณก็เป็นได้นะ บางคนบางท่านที่คุณมีเหลือกินเหลือใช้ คุณอาจจะ แบ่งปันช่วยเหลือ สักเล็กน้อยก็ได้นี้ตามแล้วแต่คุณเลยนะคะนะ อันนี้ก็เป็นพลังงานที่ออกมาโดยรวม แล้วก็พลังงานของการแก้ปัญหาการตัดสินใจของคุณนะ เป็นพลังงานของความเป็นเด็กดื้อเอาแต่ใจตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ไม่ค่อยไว้ใจใครด้วยนะ พลังงานของเด็ก ถือดาบนะคะ แล้วก็ มีความหุนหันด้วยบางทีบางครั้งนะ หรือบุตรหลานลูกน้องบริวารของคุณนะคะนะ เขาเป็นลักษณะของ เด็กดื้อ ค่อนข้างตัดสินใจแบบเด็กๆ นะคะ ทีนี้เรามาเปิดไพ่พิเศษให้กับคุณเพิ่มนะคะ เปิดไพ่แนะนำเพิ่มให้กับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ โอเค คุณได้8ดาบนะคะ8ดาบคือความรู้สึกเหมือนติดอยู่กับบางสิ่งบางอย่างนะ เหมือนสถานการณ์บางคนบางท่าน เป็นภาวะของความคิดนะคะ การตัดสินใจที่ ไม่รู้จะตัดสินใจยังไงดีเมื่อ8ด้านอะไรแบบนี้ก็ได้ หรือบางคนแบบ มีเรื่องอยู่ในหัวมากมาย ยังหาทางออกไม่ได้ก็เป็นได้นะ แต่อีกกรณีหนึ่งบางคนก็ อยู่ในพื้นที่ส่วนตัวไม่ได้ออกไปไหนนะคะ เป็นไปได้หมดเลยนะ เพราะว่าพลังงานธาตุดินค่อนข้าง หลายใบเลยดินนะคะ ความนิ่ง ความมั่นคง แล้วก็8ดาบนี่ก็คือการหยุดติดอยู่กับที่บางสิ่งบางอย่างนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับคุณนะคะ คุณกำลังจะเดือดร้อน มันอาจจะมีปัญหาที่ ยิ่งดิ้นก็ยิ่งแย่ อย่าทำอะไรโดยไม่ระวัง หยุดสิ่งที่ทำแล้วตรวจสอบใหม่ จงตั้งสติ และมองหาตัวช่วยจากภายนอก ค่อยๆจัดการทีละเรื่อง ไพ่ใบนี้ออกมาเตือนนะคะว่าคุณจะกำลัง จะมีการแก้ปัญหาบางสิ่งบางอย่าง อยากให้คุณระมัดระวัง นะ อยากให้คุณระมัดระวังนะ ปัญหานะคะ เด็กดาบคนนี้นะ คือเขากำลังคิดจะตัดสินใจแก้ไขปัญหาบางสิ่งบางอย่าง อยากให้คุณ ระมัดระวังในการที่จะตัดสินใจแบบ หุนหันพลันแล่นแบบเด็กๆนะ แล้วก็8ดาบก็ออกมาเตือนอีกนะคะว่า ให้ตรวจสอบดีๆ แล้วก็มีสติก่อนนะ แต่โดยหลักนะคะ คุณยัง เป็นพลังงานไพ่ธาตุดินขึ้นคือความนิ่ง นิ่งคิดก่อน ตัดสินใจดีๆก่อนนะ มีปัญหาเข้ามาให้คุณแก้ไขนะคะ ต้องตั้งสติมากๆเลยนะ ก็เป็นการอ่านไพ่พลังงานโดยรวมนะคะ ให้กับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือว่าไม่ตรงเลยก็ได้นะ ก็หากว่า ค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ใกล้เคียงกับคุณ เราก็มองว่าอาจจะเป็นพลังงานของคุณนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสำหรับการใช้ชีวิต ในแต่ละวัน แล้วก็ขอให้สัปดาห์นี้ของคุณโชคดีเหมือนหนึ่งเหรียญนี้นะหนึ่งเหรียญคือโชคดีโชคลาภได้รับเงินได้รับทองได้รับโอกาสใหม่ๆนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะ เดินทางก็ ปลอดภัยนะคะ ใช้รถรายานพาหนะก็ ขอให้ปลอดภัยแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่นะคะ ในครั้งต่อไปขอบคุณสำหรับการ กดติดตาม กดไลค์ กดถูกใจเป็นกำลังใจให้กันนะคะ เราก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะเนาะขอบคุณมากเลยนะคะ ขออภัยด้วยหากว่าเสียงเบาเสียงแหบเสียงแห้งไปนะคะ เพราะว่าค่อนข้างใช้เสียงเยอะเหมือนกันในช่วงนี้นะคะเนาะต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีนะคะ